พวกแล้วแกบ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่จะทำให้เราสูงขึ้นนะเพียงแค่เราเล่นไปเรื่อยๆเว้ย ย่า
เย้ ดูสภาพพวกนายสิโคตรเตี้ยเลย
อ๋อนายก็สูงตายแหละตอนเนี้ย
แล้วมันเตี้ยไม่ธรรมดาด้วยนะเตี้ยเหลือแต่หัวเนี่ยนี่เอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้แล้วก็มาดูซิว่ามีอะไรให้เราทำบ้างแต่เกมนี้ก็ง่ายๆนะแค่อยู่เฉยๆก็โตขึ้นนะจะว่าไปในเอเลี่ยนนายนี่เหมือนหินมากเลย
ไอ้เนี่ยดูดิดูข้างหลังดิ
มองข้างหลังนี่ยิ่งเหมือนคือไปใหญ่อยากเหยียบหินเลยนี่
ว้ายโอ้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 ยยายยายยายเจ็บเริ่มโตเป็นเด็กแล้วว่ะ
เหยียบหิน เหยียบหิน เอ้ยนี่เริ่มเหมือนตัวเด็กแล้วไอ้แล้วเหมือนด้านซ้ายจะมีคำว่า teleport ไว้
โอ้โห
เฮ้ย
teleport ไปไหนล่ะเนี่ย
อ๋อนี่ไงสามารถกดดูได้นะมีหลายที่เลยวางระเบิดการเปรียบเทียบขนาดงานอดิเรกทะเลทรายหิมะอะไรพวกนี้
ฉันอยากไปการเปรียบเทียบขนาดนะ
เอ้ยลองไปเลยเพราะความสูงที่ต้องการคือศูนย์นะไม่ต้องการความสูงอะไรมากเราแค่มาเปรียบเทียบใช่ไหมว้าวพวกนายลองมาดูนี่ไงเราเปรียบเทียบได้เว้ยว่าตัวเราสูงแค่ไหนเอ้ยเรามีสิทธิ์ถึงสูงถึงนี่เลยล่ะถึงตึกนี่แหละ
โอ้
เฮ้ย
ย
นี่เราต้องออนไว้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ตั้งค่ามีเปลี่ยนความเร็วได้หรอกดได้ไหมโอ้ยเร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ย
ไหนดูดิว่าเราสูงเท่าอะไรแล้ว
เฮ้ยมันจะเท่าประตูนะ
โอ้อย่างนี้ก็เดินเข้าบ้านไม่ได้ดี
เลยประตูไปแล้วอ่ะ
พวกนายดูฉันสิ
ว้ายแฉลม
<laughs> แฉลม <laughs> เฮ้ยแล้วพวกนายดูดิเราตัวเท่าเฮลิคอปเตอร์แล้วว่ะตอนเนี้ย
โอ้
น่าแหละบ้านหลังนี้นะมีความสูงเท่าไหร่วะนี่
เอ้ยพวกนายอย่าลืมออกนะเดี๋ยวออกจากบ้านไม่ได้
ไม่เออ
แม่นี่ทุกคนครับต้นไม้นี่นะและนี่คือเป็นจรวดนะครับผมเรายังไม่เท่านี่ส่วนนี้ก็เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ก็เป็นปลาวาฬนะสมัยก่อนเป็นคนที่ชอบด่าพ่อด่าแม่ตีพ่อตีแม่นะพอตายไปก็เกิดมาเป็นเปรตนะทุกคนแบบนี้ทุกคนอยากเป็นแบบนี้ไหม
โอ้ย
กาวาบอกฉันว่าเป็นเปรตกันแล้วเจ้ากบ
เออ
มันก็ดูสภาพดีไม่ใช่เปรตแล้วมันจะคืออะไร
พวกฉันก็ยังเป็น
พวกเราไม่ใช่เปรต
ยังจะแย่งกันพูดอีกมือก็ยาวนะครับผมตัวก็รีบปากจูไหมเนี่ย
ว้าย
ของฉันนี่ตัวแหลมมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้เนี่ยว่าฉันกลายเป็นฉลามหรือปลาไหลตอนเนี้ย
ไอ้พวกนายในตรงว้าในงานอดิเรกมันคืออะไรวะเนี่ยความต้องการศูนย์ความสูงเหมือนกันนะ
ลองไปดูกันเถอะพวกเรา
ไปดูไป
อ่ะลองกดไปดูนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวทำไมกดไปไม่ไปอ่ะ
อ้าวทำไมไปไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้าว เฮ้ยตาขวามันมีบอกว่าต้องการให้มีความสูงอ่านป้ายที่สเปน
อ่านป้ายที่สแปนคืออะไร
คืออะไรเนี่ย สเปนคืออะไรวะ
ไม่น่ากลัว
<laughs>
สภาพเหมือนไททันวิปริตอ่ะอ๋อนั่นไงเราจะเห็นโลกที่สปาวไปได้ไว้พวกนายดูดีเต็มเลยตรงนั้นแน่
อ๋อ
อยากไปจังเล
อยากไปมาก
ย
กระโดดไปได้ไหมนี่ ไม่ได้
เอ้ย บางทีสแปนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ฐานเกิดเราก็ได้นะเว้ย
เฮ้ย
อะไรลองมาดูก็ได้ทุกคนอายุเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เราเล่นมา11นาทีแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าในคลิปกี่นาทีแล้วนะน่าจะน้อยน่าดู
ไอ้สแปนอยู่ไหนล่ะเนี่ย
นี่มาดูตรงนี้ดิ
โอเค
นี่แน่เห็นป้ายนี้ไหม
เราต้องหา Among Us แล้วเนี่ยตัวนี้หายไปเหรอมันเขียนว่าหายไป missing ไง
หรือว่าเขาจะให้หานะ
ไปลองเดินหาดูดิเผื่อเจอ
ได้เลย
เอ้ย Among Us อยู่ไหน
ใช่อยู่ไหนอะไร
เฮ้ยอยู่บนต้นไม้ปะเนี่ย
เฮ้ย อยู่ที่ไหน impostor โผล่มาแล้ว
ว้าย
ไอ้พวกนายนี่มันคือป้ายสแปมหรือเปล่านี่เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Roblox นะชื่อ map นั่นแหละเขาบอกว่าถ้าหากคุณจะ teleport ไป obby ให้คลิก setting อ่ะแล้วก็กดซ่อนความสูงอันนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เดี๋ยว
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นไอ้เอเลี่ยน
เฮ้ย
ไหนลองเอ้ย
กลับมาเป็นตัวเหมือนเดิม
ว่ากดปุ๊บเป็นตัวแบบนี้แล้วเราจะไปได้เราลองดูดิทุกคน
เฮ้ยลองดูลองดู
นี่ไง
เฮ้ย
เราต้องกดอันนั้นก่อนนะเหมือนซ่อนนะทุกคนครับเราถึงจะมา obby ตรงนี้ได้โอเค นี่ก็คือเป็นโลก teleport งานอดิเรกสินะ
แต่นายดูสิเขาเขียนว่าได้รางวัลจากการเล่นด้วยนะเว้ย
เออ้
โอ ง่ายกลางยากแล้วก็ความประทับใจนะครับผมก็จะได้รางวัลตามนั้นเลยนะนี่
ฉันขอรับความประทับใจไปละกัน
ระดับเทพแบบเราความประทับใจเนี่ยเลย
มา เฮ้ย
รู้สึกเหมือนจะโดดไม่ถึงเลยอ่ะ
เมื่อกี้แค่ซ้อม
ระดับสีเหลืองพอละกัน
เขาลองง่ายก่อนฉันนะโอเคเดี๋ยวทางนี้ปึ๊บ แล้วก็มาทางนี้
เอาง่ายด้วย
โอเคตรงนี้มีสารพิษ ห้ามเหยียบแม่
เอบ
แม่ แม่โอเค
ย่า
มาเฮ้ยจ้ะ
แล้วจะ
เฮ้ยจ้ะ
ไม่อยากเกินไปไม่อยากเกินไปเหยียบลูกกลมๆสีเขียว
ไปไป มันง่ายๆ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ง่ายได้
อ้าวพอเราโดดผ่านต้องรอด้วยเลย
อ้าว
มีครูดาวด้วย
โอเคเอ้ยดูดิพอเรากดแบบว่ากลับมาสูงนี่คือตัวเราสูงประมาณนี้
ดูสิเห็นหน้าฉันไหมตอนเนี้ยหน้าฉันอยู่ใต้ฟัน
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยดูดี
อ๋ออยู่ใต้ฟัน
พี่แหลมนี่ทำบาปเยอะใช่ไหมนี่ตัวสูงกว่าเพื่อนเลย
ใช่
หวัดดีหวัดดีทุกคน
เหมือนสมาคมเปรตมาร่วมประชุมกันนะ
เนี่ย
โอ้น่ากลัวมาก
เนี่ย เนี่ยอย่าให้เจอตอนกลางคืนนะพวกนาย
โอ้โห
<laughs>
ไอ้บนศาลามีสีแดงๆเหมือนอมองอัดเลยเว้ย
เฮ้ยตรงไหนอ่ะเฮ้ยเออ
เฮ้ย ใช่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 
เฮ้ยขอปีนขึ้นไปหน่อยได้ไหมเนี่ย พี่แหลมขึ้นไปพี่แหลม
พี่แหลมมันขึ้นไปเลย
ดันตูดฉันหน่อย
ฉันบูทอยู่เร็วๆย่า
<laughs>
พระจับ เอ้
โอ้ยเฮ้ย
เอ้
ย
ย
โอ้ได้เอามองอัดแล้ว
สรุปมันคืออมองอัดแล้วนะ
ใช่
แล้วมันได้อะไรไง เว้ย
achievement เฉยๆนะ
โอเค
ลองดูดิ
สามารถเดินเก็บได้อ๋อนั่นไงด้านขวาขึ้นมาแล้ว
อมองอัดแล้วเนี่ยรูปร่างเหมือนซองขนมเลย
เอ้ยไม่ใช่ Among Us เอเลียน
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
นี่มันโดริทอสไม่ใช่แหละ
<laughs> อ้าว
เอาล่ะทุกคนนะตอนนี้คือกลับมาที่วัดขนาดเว้ยเอ้ยตอนนี้เราจะสูงถึงต้นไม้นี้แล้วแม่
นี่ส่วนฉันเกือบถึงจรวดแล้
โอ้
โอ
ว
โหย้
ย
ไปเราลองไปดู obby ไปตอนนี้ cooldown เสร็จแล้วนะโอเคกดซ่อนตรงนี้แล้วก็ teleport ไป obby เลยทุกคนลองระดับยากสิได้ความสูง 7.5 เลยนะ เอ๊ะ
ไปด้วย
อย่า วัด
แม่
เย้ยเอ้ยถึงอยู่
เจ็บโอ้ยไม่แทง
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยนี่เขาสร้างให้เล่นจริงหรือเปล่าเนี่ย
มันยากมากเลยอ่ะฮะ ระดับนี้ก่อนสีเหลืองกันแล้วกันสีแดงมันยากไปสำหรับฉัน ทางนี้
ไม่มีอะไรเขามายากอ้อย
<laughs> ทางนี้ทุกคนสีเหลืองคือทางนี้โอเคอ่ะโอ้โหเคียบโอ้ยสีเหลืองไม่ค่อยยากเท่าไหร่แฮะ
กลัวนายเหงาเดี๋ยวฉันเล่นสีเหลืองด้วยก็ได้
แหมนายไม่ผ่านสีแดงก็บอกมาเถอะ เฮ้ยเอเลี่ยนนายจะผ่านไหมวะ
<laughs> สีแดงโคตรยากเลย
ยากจ้าโอ้ทุกคนครับตรงนี้แบบโอ้โหเสียวมาก มา
อ่อนแอจริงๆเลย
ขอเล่นเหลืองก็ได้
อ้าว อันนี้ฉันก็ผิดว่ามาทะเลทราย
ไอ้ทะเลทรายเป็นไงบ้างอะเจ้ากบ
โอ้ก็มีแต่ทรายไง
ไอ้เอเลี่ยนเหมือนมดเลยอะเจ้ากบ
โอ้ยแล้วจิ๋วมา โอ้ยไม่เห็นอะไรเลยทุกคนครับมีแต่กระบองเพชรแล้วก็ทรายนะตอนนี้
หิมะต้องการความสูง 25
โอ้ยเราสูงแค่10เองไง
เออและอันสุดท้ายต้องการความสูง 250
โอ้ย
เฮ้ยต้องเล่นนานขนาดไหนละเนี่ย
อ่ะ อ่ะ เจ็บ นี่ ครับ นี่
<laughs>
ไม่ผ่านแล้วเว้ย
ไม่เอาว่าทำไมจริงยังไงฉันหลายรอบไม่สีเหลืองนี่
มันต้องออกเสียงด้วย
อ๋อออกเสียงด้วย
อ๋อ
เฮบ เฮบเฮบเฮบ โอเค เฮบ
เอ้ยเจ้ากบออกเสียงให้มันหนักแน่นหน่อยส
เฮบ เฮ้ยิได้ผลจริงว่ะ
นั่นดิ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยลูกโป่งฉันนี่เลยจรวดไปแล้วโอเค
จะเพิ่งจะถึงต้นไม้เองอ่ะ
นายไม่ค่อยทำบาปไงเอเลี่ยน
แสดงว่าฉันบาปหนักมากเลยนะเนี่ย
นายนี่บาปหนักสุดแล้วเป็นเปรตที่สูงมากๆเดี๋ยวพวกผมจะไม่เล่นแล้วนะแต่ว่าจะเปิดทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสูงแค่ไหนนะอีกครึ่งชั่วโมงนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ความสูงผมก็25แล้วนะครับดูคอดิโหยาวมากจะลองไป teleport นี่นะหิมะดูทุกคนครับซึ่งใช้ความสูง25โอเคไปดูซิเป็นไงสวยงามไหม โอ้โหฉลามตัวไหนโคตรสูงเลยนั่นเลยนะก็เป็นหิมะไม่มีอะไรมาก
เนี่ยลองส่องลงไปดูซิมีคนอยู่หรือเปล่า
โอ้โหสองทีนี้ต้องปวดหลังอย่างแน่นอนก็ไม่ได้ตัวสูงเกินเอเลี่ยนนายสูงเท่าไหร่แล้ววะยังมาไม่ได้เลย
เออฉันเล่น obby อยู่นะฉันติดใน obby
<laughs> โอเคโอเค เราเปรียบเทียบขนาดซิว่าตอนนี้สูงเท่าสไลเท่าปลาวาฬหรือยังโอเคเกือบเท่าอยู่นะถ้าใช้ลูกโป่งวัด
ส่วนของฉันนี่ถึงคอปลาวาฬเรียบร้อ
แม่หูแต่ว่า3วันนี้ทุกคนยอมแพ้เลยนะครับเอเลี่ยนฉันกินข้าวมาเมื่อเช้าเว้ยตอนนี้มันยังลงไม่ถึงท้องฉันเลยนายรู้เปล่า
ย
<laughs>
เอามีมุกอะไรเล่นไหมนี่
ง่วงนอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
โอ้โหย
เฮ้ย
ออบบี้สีแดงยากมากเลยเว้ย
แล้วยังจะไปเล่นอีก
เข้าเขียนอยู่ว่าระดับยาก
เฮ้ยก็ฉันมันเก่งนี่นะก็ต้องเล่นระดับยากสิ
ไล่เสียงร้อยหงหวงเมื่อกี้มาหาไปไง
เดี๋ยวอะไรนะ อะไรนะโหหวงอะไรนะ เอาล่ะทุกคนครับตอนนี้คือผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะมาดูความสูงสิไอ้มันก็ไม่ได้สูงขึ้นเท่าไหร่นี่หว่า
เฮ้ย
ตอนนี้ฉันสูงเกือบ38เมตรเลยเนี่ย
โอ้
จะสูง35เอเลี่ยนสูงเท่าไหร่
สูง29 เมตรเอง
โอ้โหเตี้ยเกิน
โอ้ ย
เนี่ยพวกนายมันมีตรงนี้ด้วยนะตั้งค่ามี reset ความคืบหน้าเว้ยน่าจะเป็นการ reset ความสูงมั้งอยากจะรู้ว่ามันแบบ reset เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยลองกดดูแม่
ลองดูไหมกับปิดคลิป
นายจะเอาจริงเหรอเนี่ยความสูงที่เก็บมาจะหายไปหมดเลยนะเว้ย
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นกดไปเลยคุณแน่ใจไหมว่าคุณจะ reset ความคืบหน้าของคุณไม่มีการกลับมาหากคุณทำถ้าคุณอยู่ในกระดานผู้นำคุณจะสูญเสียสถานที่ของคุณลองกดไปเลยไม่สนใจแล้ว
ยินดีต้อนรับเจ๊เกิบ
สวัสดี
มันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่หรอก็เหมือนเดิมนี่ความเร็วก็ไม่ได้เร็วนี่
สูญเสียทุกอย่างเลย
และ reset ว่าไว้สำหรับคนที่แบบเป็นอะไรอะคือเทพแล้วเหรอคือแบบเบื่อกับชีวิตสูงแล้วใช่ไหม
อาจจะสูงเกินไปก็ได้
38 เมตรของฉัน
เอาเป็นว่าทุกคนครับก็มีแค่นี้ในเกมนี้ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะถ้าทุกคนชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
โอ้ดูดิฉลามไม่มีตา